สวัสดีนะครับสำหรับกี้การช่างวันหยุดนะครับ ปีใหม่นี้ ตอนนี้ผมได้ลองทำตัวโต๊ะ workbench ขึ้นมานะครับสำหรับทำงานไม้โดยเฉพาะนะครับ แต่ต้องขออภัยด้วยนะครับในคลิปนี้จะไม่ได้นำเสนอในส่วนของวิธีการทำโต๊ะนะครับแต่จะเป็นการนำเสนอส่วนที่ต่อขยายจากที่เราได้มีโต๊ะเรียบร้อยมาแล้วนะครับ แล้วเราจะเอาโต๊ะตัวนั้นมาทำเป็นโต๊ะ workbench ของงานไม้นะครับ ก็จะมีวิธียังไงบ้างเดี๋ยวลองดูกันต่อไปในคลิปนะครับ เริ่มแรกผมก็เพิ่มความหนาของตัว top ของโต๊ะนะครับ จากของเดิมเนี่ยสอง สองเซนนะครับ ก็เพิ่มไปอีกเท่าหนึ่งนะครับ ก็เอาอีกแผ่นมาประกบ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวจะทำการวัดแล้วก็ตัดในส่วนที่มันไม่เท่ากันนะครับ ให้มันขอบมันเท่ากันนะครับ ก็เราก็จะได้ความหนาของโต๊ะทั้งหมดเท่ากับ สี่สิบ เซนอ่าสี่สิบ มิลนะครับ หรือว่า สี่ เซน ซึ่งมีความหนาแล้วก็แข็งแรงเพียงพอนะครับ จากนั้นผมก็มาวัดนะครับตัวขนาดรูเจาะอ่าเป็นเป็นช่องตารางนะครับ เพราะเราจะเจาะให้ทะลุสี่เซนของตัว top ลงไปนะครับ เพื่อใช้ในการยึดจับตัว clamp ดอกที่เจาะนะครับ ก็เป็นดอกของโอนิชินะครับ ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ก็เราก็วัดเสร็จแล้วก็เจาะลงไปตามคลิปนะครับหลังทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ก็ลองเอาตัว clamp นะครับ มาลองยึดจับดูนะครับ work ครับ เพื่อให้ความมนของตัวรูเจาะนะครับ ผมก็ใช้ trimmer กัดในส่วนของรูให้มันกลมมนขึ้นนะครับ ขัดตกแต่งลบรอยให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวลองมาทดสอบยึดด้วย clamp แล้วลองเจาะดูนะครับการยึดจับของ clamp แข็งแรงแน่นหนาดีนะครับ ก็สามารถทำงานไม้ได้สะดวกมากขึ้นนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็จะเป็นการทาสีย้อมไม้นะครับ ผมใช้สีใสย้อมไม้ผมย้อมย้อมไปก่อนนะครับ เพราะว่าจริงๆยังไม่เสร็จ เดี๋ยวจะมีการเก็บหัวน็อตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการติดตัวปากกางานไม้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมครับ